สิบ ศูนย์ก็เหลือลบห้าสิบหกตัวเดียวใช่ไหมแต่ลบห้าสิบหกมันติดแอปอะไรอยู่ที่พี่บอกเมื่อกี้ absolute แสดงว่าถอดออกมาก็ต้องเป็นห้าสิบเท่าไหร่นั่นเองห้าสิบหกส่วนสองตอบยี่สิบแปดนี่คือพื้นที่ยี่สิบแปดตารางหน่วยจบครับเร็วที่สุดแล้วครับ จำไว้นะนี่วิธีนี้สุดยอดเลยนะฮะแป๊บเดียวจบเลย แล้วใช้ได้กับทุกอะไรเลย ทุกเหลี่ยม จะห้าเหลี่ยมจะหกเหลี่ยมจะเจ็ดเหลี่ยมจะแปดเหลี่ยมใช้ได้หมด work สุดๆนะครับ work สุดๆพี่แต่สองเหลี่ยมมันใช้ไม่ได้ใช่ไหม ครับ ถ้าใช้ได้มึงก็บอกกูหน่อยว่าสองเหลี่ยมมึงวาดยังไงกูอยากรู้มานานแล้วแต่เด็ก สองเหลี่ยมมันมีเหลี่ยมสองอันจึ๊กจึ๊ก อีกอัน วาดไม่ได้นะครับ หนึ่งเหลี่ยม นะครับอะไรของมึงเนี่ยกางเกงในทุเรศ ช่างมันนะครับเต็มที่สามเหลี่ยมนะครับอย่าไปคิดอะไรที่มันนะครับเลยเถิดมาอ่ะจบนี่คือเรื่องเรขาคณิตครับมีทั้งหมดสี่เรื่องจำนะครับสี่เรื่องนี้อยู่ในหัวใจเรานะครับหนึ่งเลยจุดกี่จุด หนึ่งจุด สองจุดสามจุดสี่จุดอ่ะพี่ถามหน่อย n จุด ถ้าเป็นจุดหนึ่งจุดจะมีทั้งหมดกี่ quadrant พี่ทวนให้เร็วสี่ quadrant อันนี้เรียก Q อะไร Q หนึ่งนี่เรียก Q อะไร Q สองนี่ Q อะไรสามนี่ quadrant ที่สี่พิกัดเป็น บวกบวกพิกัดเป็นลบบวกพิกัดเป็นลบลบพิกัดเป็นบวกลบอันนี้เขาเรียกจุด origin ศูนย์อะไรศูนย์ศูนย์จุด O นะโอเคนะครับถ้าพี่มีจุดสองจุดหนึ่งสองสามระยะห่างใช้สูตร square อะไร square root del อะไร delta x กำลังสองบวก del อะไร delta y กำลังสองอันที่สองคือ m ความชัน del อะไร delta y ส่วน delta x เป็นบวกชี้ยังไง ชี้ขึ้นเป็นลบชี้ยังไง แนวนอนเป็นศูนย์แนวตั้ง infinity หรือหาอะไรหาค่าไม่ได้อยากรู้จุดกึ่งกลางทำไง เอาตัวนี้กับตัวนี้บวกกันหารอะไรหารสองต่อมาจุดสามจุดเกิดกี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมจุดเส้นแม่ฐานคือเส้นที่ลากจากจุดหนึ่งไปยังอีกอ่าจุดหนึ่งพองเอาอีกแล้วนะตลอดเลยนะฮะ เส้นแม่ฐานคือเส้นที่ลากจากจุดยอดไป ไปตั้งฉากนั้นเอาอีกเอาไปแบ่งครึ่งตรงข้ามแล้วตัวนี้มีทั้งหมดกี่เส้น สามเส้นตัดการเรียกจุดเส้นอะไร centroid เกิดจากการเอาสามจุดยอดบวกการหารอะไร อัตราส่วนเป็นสองต่ออะไรสองต่อหนึ่งเข้าใจไหมถ้าเราอยากได้พื้นที่ของรูปกี่เหลี่ยมก็ตามเศษหนึ่งส่วนใครก่อน แล้วก็เลือกจุดมาหนึ่งจุดใช่ไหมใส่ใน absolute จริงไหมแล้วก็วนยังไงก็ได้กลับมาที่เดิมจริงไหมแล้วคูณเราแทงลงกับทะแยงขึ้นทะแยงขึ้นต้องกลับเครื่องอะไร แล้วรวมเลขไม่ว่าจะบวกจะลบถอดแอปเป็นอะไรเสมอ บวกเสมอจบเข้าใจยังอ่ะแทรกเพิ่มให้ ข้อควรรู้อ้าวเพิ่มมาเอง บอกเลยนะรู้แค่นี้เกือบดีครับแต่ยังดีไม่พอครับ เพิ่มเข้ามา ข้อควรรู้ อ่ามันมีเรื่องเสริมให้นิดนึงนะครับเพิ่มให้ ไอตอนที่น้องจำจุดกึ่งกลางจำได้ไหม ที่เราทำกันนะจุดกึ่งกลาง นะครับอันนั้นเราทำได้แล้ว เคยเห็นจุดที่มันไม่กึ่งกลางไหม ที่มันแบ่งอัตราส่วนเป็นสามต่อสองอย่างเงี้ย อ่าถามว่าทำไง ถ้าเราไปหาบวกการหารสองจะผิดเพราะ เพราะมันไม่กลางข้อนี้มันอยู่แบบเยื้องๆเข้าใจไหมจุดเยื้องๆเนี่ยข้อสอบเอ็นชอบออก นะครับแล้วค่อนข้างออกบ่อยด้วย วิธีการนะครับพี่บอกเลยถ้าน้องต้องการจุดที่มันเยื้องๆนะแล้วน้องต้องรู้อัตราส่วนนะ ให้น้องเอาเลขอัตราส่วนสองตัวคูณไขว้กันคือไขว้กันอย่างนี้เข้าใจไหม หรือจะเรียกสั้นๆว่าไขว้ก็ได้อ่าลองพูดในวิธีนี้คือวิธีอะไรครับ ไขว้เข้าใจไหม ไขว้ไขว้ไขว้ อย่าออกเป็นงวงกูตบนะครับไขว้ไขว้นะครับไขว้อาจารย์ถามทำอะไรไขว้นะครับโอเคนะครับด่ากูไม่ใช่ครับอาจารย์ครับไขว้ นะครับนั่นแหละด่ากูอีกนะครับ อ่ะมาดูวิธีไขว้กันว่าทำยังไงดูก่อนเร็วเดี๋ยวทำให้เป็นยุ่งนะเว้ย เวลาทำให้น้องแบ่งเป็นพิกัด x กับ y ก่อนจะทำ x หรือทำ y ก่อนเชิญ ทำอะไรก่อน x ก่อนอ่ะดู x ใครขึ้น ใครไขว้ขึ้น สามขวาสามไปเจอ x ข้างบนห้าคูณกันได้สามห้าสิบอะไรสิบห้าเข้าใจไหม เสร็จแล้วอะไรไขว้ลง สองสองมาเจอหนึ่งเท่าไหร่ สองก็บวกสองเข้าใจไหม แล้วก็หารด้วยอัตราส่วนสามกับสองบวกกันได้เท่าไหร่ห้าเข้าใจเปล่า อ่ะฟังใหม่ สามไขว้ขึ้นเจอ x คือห้าได้สิบห้าใส่ไปก่อนสองไขว้ลงเจอหนึ่ง สอง หนึ่ง สองใส่บวกสองแล้วหารด้วยสามกับสองอัตราส่วนคือห้า เสร็จแล้วทำอย่างนี้กับ y ลองดูสามขึ้นไปเจอ y แปด แปด สามเท่าไหร่น้องยี่สิบสี่ครับเสร็จแล้วสองลงมาเจอ y y คือสอง สอง สองเท่าไหร่สี่อย่าลืมหารอัตราส่วนทั้งหมดก็คือเท่าไหร่เหมือนกันห้าถ้าตรงนี้เป็นสี่กับสามก็เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้พิกัดที่มันไม่กึ่งกลางก็คือสิบเจ็ดส่วนห้าแล้วก็ยี่สิบแปดส่วนห้าครับจำไว้นะครับออกบ่อยนะไขว้กันเนี่ยนะครับ อืมกึ่งกลางไม่ค่อยออกหรอกมันง่ายไป อ้าวใส่ไปเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคที่บอกให้รู้นะครับจะได้ทำเป็นออกเข้าใจแล้วเวลาเจอจะได้รู้นะครับว่าข้อนี้ทำยังไง โอเคนะนะครับเรียบร้อยนะครับผ่านนะครับอ่ะหมดแล้วอันนี้ก็คือเรื่องของเรขาคณิตนะครับไปทำโจทย์ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยโจทย์ต่ออ้าวมาหยิบชีตมาเร็วเล่มหนึ่ง ไปดูในหน้านี้เลยครับอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดครับน้องอ้าวไวครับเปิดไปดูหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดเลยครับ อ่าเปิดยาวมาดูหน้าหนึ่งร้อยเจ็ด ข้อหนึ่งอ่ะไปดูหน้าร้อยเจ็ดข้อหนึ่ง จึ๊บ เขากำหนดจุดมาให้น้องสามจุดชื่อพิกัด A สอง สาม ชื่อพิกัด B ลบหนึ่ง เจ็ดแล้วก็ชื่อพิกัด C นะครับก็คือลบหก สอง เขาบอกว่าจงหากอไก่ครับความยาว เอ บี อ่าความยาว บี ซี แล้วก็ความยาว เอ ซี โอ้โห ถามครบเลยนะ อ้าวมาไล่ทีละอันก่อนนะครับอ่ามาดูวันนี้ โอ้ยพี่อาจจะดูเหนื่อยหน่อยนะวันนี้เมื่อคืนท้องเสีย นะครับ ต้องเกินสิบห้ารอบอะเมื่อคืนแบบโหแบบแม่ง ทุกๆครึ่งชั่วโมงจูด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  แสบสุดๆครับน้องตอนตีสามไม่ไหวแล้วได้โปรดนะครับฆ่ากูก็ได้อะไรเงี้ยนะ ง่วงก็ง่วงนะครับโยงนะอะไรนะ กินไม่รู้กินน่าจะเป็นขนมจีนน่ะเมื่อเมื่อวานพี่ทานขนมจีนน่ะนะครับน้ำยานะครับอืมนะครับโอ้โหแม่งอะ เจอคังคกตัวยังไม่เจอครับยังไม่เจอนะครับโอ้โหเมื่อคืนนี้เกือบตายนะครับแล้วอยู่ในห้องน้ำไม่รู้จะทำอะไรนั่งทำโจทย์ปวดหัวหนักกว่าเดิมอีกกูนะครับอ่ะเสร็จแล้วดูนี้ต่อช่วงนี้นะครับพี่อาจจะไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์น้องนะเพราะมีพวกโรคจิตโทรมาหาพี่สองวันแล้วครับ โทรมาไม่คุยอะไร เงียบ อย่าบอกนะเป็นแก อะไรนะ ไม่คุยเลยเลยแล้วพี่ก็เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลนะครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เหมือนเราพูดกับใคร ไม่รู้แต่ได้ยินเสียงลมหายใจ วันหนึ่งต้องมียี่สิบครั้ง โทรมานะครับเออ เบอร์เปลี่ยนเบอร์พอพี่เมมเบอร์นี้พี่ก็ไม่รับมันเอาเบอร์อื่นโทรมากูก็รับต่อ ฮัลโหลฮัลโหล ผัดกันอ๋อผัดกันอ๋อพวกมึงใช่ไหม ไม่ใช่ใช่เฮ้ยถ้าใช่ ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมเฮ้ยพี่ไม่ว่าไม่ว่ายกมือยกมือ มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เอาละ นั่นแหละนะปัญหาเนี่ยแหละกูกลัวแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่กลัวกลัวแม่งเป็นฆาตกรนี่แว่น <laughs> เดี๋ยว นะครับโอ้เสียบตูดนะฮะเอาไม่เสียบนะครับเอาไม่เสียบนะครับ อะไรนะ ไม่รู้ดิก็เขาไม่พูดกับพี่อ่ะ พี่ก็ไม่รู้มันบ้าหรือมันไม่บ้าได้ยินเสียงลมหายใจกูจะเดาให้มันบ้าไม่บ้า อะไรนะ ป้า ไม่จะรู้เบอร์ ไม่จะรู้เบอร์เขาได้ไงบ้าเฮ้ยหรือตอนเราหลับ มันก็หยิบขึ้นมา เบอร์สัตว์มึงแว่นมึงไม่ใช่ที่เขาพูดจ้าอย่าพูดดิฮะเดี๋ยวกูเด็กขี้พุ่งไปหาตอนนี้กู นะครับนี่อาการดีขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้ยปวดท้อง อ่ะมาดูนี้ หาระยะจุดสองจุดกันแล้วระยะห่างจุดสองจุดสูตรว่าไง square root เดลอะไรขอสูตรก่อน เดลต้ากำลังสองบวกเดลอะไรเดลต้า y กำลังสองถามว่า A กับ B เอาอะไรขึ้น A หรือ B ก็ได้ งั้นพี่เอา A ขึ้นแล้วกัน ฟัง delta x จับ A กับ B มาลบกัน สอง ลบ ลบ หนึ่ง ลบ ลบเป็น บวก สอง บวก หนึ่ง จะเป็น สาม แล้ว สามกำลังสองเป็น เก้า เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น เก้า เอาเขียนไปก่อน อันนี้คือ A B ต่อมา delta y delta y ก็คือสามลบเจ็ดโทษนะสามลบเจ็ดได้ลบสี่ลบสี่กำลังสองได้เท่าไหร่ สิบหกเข้าใจเปล่านะครับสิบหกบวกเก้าเป็น ยี่สิบห้าถอดรูทเป็น ห้าพวกนี้ต้องทำบ่อยๆนะครับฝึกบ่อยๆ พี่ยังต้องฝึกทำโจทย์ทุกวันน่ะ แล้วน้องไม่ฝึกได้ยังไงอ่ะนะครับต้องฝึกนะครับอย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับพวกนี้ต้องทำเป็นนิสัยพอทำเป็นเราเราทำเขาเรียกทำเป็นนิสัยแล้วมันจะรู้สึกสนุกแล้วนะครับทำไม่จบมันรู้สึกไม่อยากกินข้าวเป็นไหม เออนะครับมันจะ กินไม่อร่อยอ่ะหรือกินไปนั่งแก้สมการไปไม่ออก แต่พอแบบ ต้องอย่างนี้อารมณ์ต้องอย่างนี้ อ้าว บี ซี ครับ square root ครับน้องพี่ไม่เขียนสูตรแล้วนะพี่ลบเลยนะ delta x โทษนะ bx เท่าไหร่ ลบหนึ่ง c เท่าไหร่ ลบหกลบหนึ่งลบลบเป็น บวกลบหนึ่งบวกหกเป็น ห้าห้ากำลังสองยี่มาอะไร